สายรวมเนาะครับเดี๋ยวเฮามาต่อใหม่ครับ
มันหลวม หลวม
เดี๋ยวเฮามาต่อสายบวกก่อนเนาะครับผม
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวข้าสีใส่ไหม
เข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ แล้วเฮาก็มาต่อสายลบ
สวัสดีครับ มันหยังน้อครับนี่ คือมาไว้แต่น้อครับ ตอนแรกว่าเป็นวันที่ยี่สิบแปดครับ
ว่าเครื่องไดโวสิบสองโวลต์
มาครับมือนี้ มาเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นส่งอิหยังมาให้ครับนี่
ที่เฮาได้มานี่เนาะครับ เดี๋ยวเฮามาทดสอบกับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์เบิ่งเนาะครับ
มาครับเดี๋ยวผมสิแกะเบิ่งก่อนครับ
แบตเตอรี่ห้าสิบแอมป์ครับผมสิบสองโวลต์เครื่องเขาสิทำงานได้บ่เนาะครับ
เดี๋ยวสิแกะเบิ่งก่อนครับว่า มีอิหยังน้อ อยู่ข้างในครับ มีหยัง อยู่ข้างในครับนี่ ห่อย่างดีเลยครับห่อสีเหลืองๆมีหยังครับนี่ บาทเนี่ย เบิ้งครับ
เครื่องสูบน้ำไดโวครับผม
หยังครับนี่
มาครับบัดนี้เฮามาแกะเบิ่งเนาะครับ ว่าข้างในสิเป็นจั่งใดครับ สิงามคือในภาพบ่เนาะครับ
เดี๋ยวเรามาแกะเบิ้งครับว่าเป็นยังไง ครับเดี๋ยวเรามาแกะเบิ้ง ว่าสิเป็นสภาพจังไดครับ เออสิเป็นสีจังไดรูปร่างหน้าตาเขา สิเป็นจังไดเนาะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะเบิ้งครับ นี่ครับผม แอนแอนแอนออกมาแล้วครับ แอนแอนแอนออกมาแล้วครับผมออกมาแล้วนี่ครับผม งามบ่ครับงามบ่ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ เครื่องไดโวครับผม ไดโวสูบน้ำครับ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งครับว่า เป็นเท่าไรครับผมเครื่องไดโว สิบสองโวลต์ครับเครื่องไดโว กินไฟสิบสองโวลต์ สามร้อยวัตต์ครับ นี่ครับ เครื่องไดโว สิบสองโวลต์ สามร้อยวัตต์เนาะครับผมนี่ครับ ยังไม่เลยครับ วันนี้ครับเฮาสิได้ไป ทดสอบเบิ่งเนาะครับว่า
ว่าเครื่องไดโวที่เฮาได้มาใหม่นี่เนาะครับ ว่าสิสูบน้ำได้บ่เนาะครับผม เดี๋ยวเฮาไปทดสอบกับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์เบิ่งก่อนเนาะครับ ว่าเครื่องเขาสิทำงานได้บ่เนาะครับ
มาครับเฮามา ทดสอบกับ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับว่า ไดโวนะครับของเฮานะครับ ที่สั่งมาใหม่เขาสิทำงานบ่ครับ มาครับเฮามาเบิ่งพร้อมๆกันครับผม
ว่าเครื่องไดโวสิบสองโวลต์ที่เฮาได้มานี่เนาะครับเฮาสิมาทดสอบกับแบตเตอรี่ห้าสิบแอมป์สิบสองโวลต์เนาะครับว่าเครื่องไดโวเฮาสิทำงานบ่ครับผม
นะครับ เดี๋ยวสาย บวกเนาะครับ มาขีบกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ แล้วเราสิมาเอาสาย
สายลบของเครื่องสูบน้ำไดโวมาต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่เนาะครับ
ของแบตเตอรี่เนาะครับ
สายรวมเนาะครับเดี๋ยวเฮามาต่อใหม่ครับ
หลวม หลวม
เดี๋ยวเฮามาต่อสายบวกก่อนเนาะครับผม
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเข้าสีใส่ไหม
เข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่แล้วเฮาก็มาต่อสายลบเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ครับผม
นะครับผม
นี่ครับผมทำงานแล้วครับ
ทำงานครับ ทำงานอยู่ครับผม นี่ครับ ทำงานครับผม ไดโวที่เฮาสั่งมาใหม่เนาะครับ เขาทำงานได้ดีครับผมหลังจากนี้เนาะครับ พอหอด วันหยุดนะครับบัดนี้ เฮาก็สิได้ไปทดสอบ เบิ่งเนาะครับว่าเขาจะสูบน้ำขึ้นมาได้บ่เนาะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าสิมา พุ่นเนาะครับวันที่ยี่สิบแปดเนาะครับ แต่วันนี้ บ่คิดว่าสิมา มาไวขนาดนี้เนาะครับ สามมือเนาะครับ นี่ครับผม นี่แหละครับ
บัดนี้เฮาก็สิได้เอาไปสูบน้ำพอสิได้รดน้ำต้นไม้อยู่ไร่นาสวนผสมของเฮานะครับ
นี่เป็นเครื่องไดโวนะครับเครื่องไดโวสิบสองโวลต์สามร้อยวัตต์เนาะครับผมเป็นเครื่องที่สองของเฮาเนาะครับเครื่องแรกนี่เฮา ซื้อมาเนาะครับอายุการใช้งานของเขาก็สิอยู่ที่สี่ปีเนาะครับผมห่างแบบสม สมจังไดก็สมบ่ได้ครับผมขาดจ้าวาเนาะครับ
บัดนี้เฮามาเบิ่งเนาะครับว่าเครื่องที่สองเฮาสิใช้ได้โดนส่ำใดแต่ถ้าเฮา รู้จักทะนุถนอมก็สิใช้ได้โดนอยู่ดอกครับ
บัดนี้นะครับเฮาได้ซื้อเครื่อง มาใหม่ครับผมเป็นเครื่องที่สอง มาครับเฮามาแกะเบิ่งสายไฟว่าเขาสียาวส่ำใดนะครับ สายไฟเครื่องไดโวนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับเฮามาแกะเบิ่งเนาะครับว่า เขาสิมีสายไฟยาวส่ำใดเนาะครับผม นี่ครับ อยู่ที่ ประมาณสี่กระเบื้องห้ากระเบื้องครับผมอยู่ที่ ประมาณ เมตรครึ่งเนาะครับ เมตรครึ่งเนาะครับผม นี่ครับ สำหรับเครื่องไดโวเครื่องนี้เนาะครับเฮาก็สิเอาไปรดน้ำ ผักรดน้ำ ต้นไม้เนาะครับ อยู่ที่ไร่นาสวนผสมของเฮาเนาะครับบางครั้งเฮาอาจสิใช้บัวรดน้ำเนาะครับแต่ว่าถ้าหาก ระยะทางไกลเนาะครับ เฮาก็สิใช้ไดโวนะครับต่อท่อน้ำไป หด ต้นไม้เนาะครับ บางหม่องเนาะครับอาจสิมี ระยะทางไกลเฮาก็สิใช้ไดโว ต่อท่อเนาะครับผมท่อน้ำนิ้วหนึ่งเนาะครับ บัดนี้เอาไปรดน้ำเอาบางครั้งก็ ระยะทางไกล พ่อว่าได้ทุนแรงเนาะครับผม เครื่องไดโวเฮาครับยางงามเลยครับนี่ครับ
รูปทรงทางออกเนาะครับก็สิเป็นท่อออกนิ้วหนึ่งเนาะครับด้วยสีทองเหลืองอย่างงามเลยครับ
มือวันหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาสิได้ไปสูบน้ำเบิ่งครับว่า เขาสิเป็นจั่งใดเนาะครับ มาบัดนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮามา ทดสอบเบิ่งเนาะครับว่า ไดโว ที่เฮาสั่งมาเนาะครับ ว่าเขาสิทำงานบ่ครับไดโวที่เฮาสั่งมาใหม่เนาะครับ เขาทำงานได้ดีครับผมหลังจากนี้เนาะครับ พอฮอด วันหยุดนะครับบัดนี้ เฮาก็สิได้ไปทดสอบ เบิ่งเนาะครับว่าเขาจะสูบน้ำขึ้นมาได้บ่เนาะครับแต่ว่าไดโวของเฮานะครับทำงานครับผมไดโวของเฮานะครับทำงานครับผม เดี๋ยวครั้งต่อไปเนาะครับเฮา ทดสอบกับ น้ำเบิ่งเนาะครับผม ว่าน้ำเขาสิออกมาบ่เนาะครับผม
มื้อวันอาทิตย์เนาะครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันกับผมผมสิไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำไดโวครับผมว่าเขาสิทำงานสูบน้ำขึ้นมาได้บ่เนาะครับ
มื้อนี้นะครับเฮาได้ ไดโวมาใหม่ครับผม บัดนี้นะครับก็เลยมาทดสอบกับ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับเบิ่งแล้วว่าเครื่องของเขานะครับทำงาน มือหลังเนาะครับ เดี๋ยวเฮาไปทดสอบกับน้ำเบิ่งครับว่าเขาสิสูบน้ำขึ้นมาได้บ่เนาะครับผม คลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยครับผมถ้า เบิ่งคลิปนี้แล้วถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้นำเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ได้ไดโวมาใหม่นะครับผมขอบคุณครับ